นาฬิกา46 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะอยากได้เสื้อลิ้นปิงเดี๋ยวรอช่วงหน้ามีให้อีกสักเซตหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าช่วงนี้ไปตามหาคุณกฤษเจนพนิชการนะฮะไม่รู้ไปตามหาอะไรอยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยคุณกฤษครับ
ครับคุณสรยุทธ์คุณกิติกาครับจริงๆมาอนุสาวรีย์ชัยก็แค่จะมาต่อรถไปรังสิตฮะไม่ใช่ครับ <laughs> ที่อนุสาวรีย์ชัยตอนเช้าๆเนี่ยจะมีคิวรถตู้เยอะมากเลยนะฮะแล้วก็เป็นศูนย์รวมของบรรดาระบบขนส่งมวลชนด้วยแล้วจำได้ไหมครับว่าวันที่ 1 สิงหาคมนั้นมีการรณรงค์การใช้กฎหมายจราจรที่มีการประกาศใช้กันมานานเหลือเกินแล้วมีการรณรงค์ต่อเนื่องแล้วก็กลับมารณรงค์อีกครั้งหนึ่งคือเพื่อที่จะบังคับให้คนใช้ทางข้ามไม่ว่าจะเป็นทางม้าลายหรือว่าสะพานลอยจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็อยู่ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลราชวิถีครับแล้วก็จะเป็นจุดที่ทางตำรวจบอกนะครับว่าจะมีผู้ที่ฝ่าฝืนการ ใช้กฎจราจรจำนวนมากครับคือจะเดินข้ามถนนไปโดยที่ไม่ได้ใช้สะพานลอยหรือว่าหน้าโรงพยาบาลเด็กก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือว่า รถไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูฮะบรรยากาศข้างล่างตรงนี้นะครับรถการจราจรค่อนข้างหนาแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางสารวัตรเนี่ยช่วยวิทยุสารวัตรครับช่วยวิทยุไปบอกจราจรด้านล่างนะครับว่าให้ออกจากพื้นที่ก่อนจะดูครับคุณสรยุทธ์ว่าถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่แล้วเนี่ยประชาชนคนไทยคนกรุงเทพเนี่ยนะครับจะฝ่าฝืนกฎจราจรหรือไม่แล้วระหว่างที่รายงานไปนะครับเดี๋ยวจะคอยดูครับว่าจะมีประชาชนนั้นเดินข้ามโดยไม่ใช้สะพานลอยหรือไม่นะครับเพราะว่าด้านล่างนั้นมีโต๊ะคอยเตือนแล้วก็ปรับอยู่ด้านล่างด้วยนะครับซึ่งทางผู้บังคับการตำรวจจราจรนะครับพลตำรวจตรีวีรพัฒน์นะครับตันศรีสกุลก็บอกนะครับว่าตลอดที่มีการรณรงค์มาตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนตรีเพชรบริเวณดีโอสยามพลาซ่านะครับบริเวณศาลาแดงแยกพรานนกนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและราชปารภ ก็มีราชประสงค์นะครับก็จะมีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องแต่ว่าช่วงเวลาที่จะรณรงค์นั่นก็คือช่วงเวลาตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกานะครับแล้วก็จะมีประชาชนนั้นค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือแต่ว่าหลังจากนี้ครับ1 เดือนก็จะมีการประเมินดูครับว่ากฎหมายนี้จะสามารถบังคับแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมของคนกรุงเทพได้หรือไม่นะครับไปสอบถามประชาชนคนกรุงเทพมาก็บอกนะครับว่าเห็นด้วยกับมาตรการนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญตำรวจจะต้องเข้มงวดอย่างต่อเนื่องครับ
ถ้าตำรวจเข้มงวดนะ ผมว่าประชาชนกลับมาใช้แน่นอน แล้วก็ขอให้รถหยุดด้วยเวลาประชาชนข้ามเนี่ย ขอให้รถหยุดด้วยแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นจะเกิดความเชื่อมั่นกับประชาชนแน่นอน
ปกติใช้สะพานลอยหรือว่าทางม้าลายครับผม
ใช้ทั้งคู่เลยถ้าเกิดที่ไหนมีสะพานลอยขึ้นสะพานลอยไม่เคยข้ามถนนโดยที่ไม่ข้ามสะพานลอย
แล้วเคยได้รับอันตรายจากการเดินข้าม
นี่นะครับก็เป็นภาพที่ไปเก็บมาบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่ครับก็ยังมีครับมีบางคนที่ข้ามถนนโดยที่ไม่ได้ใช้ทางม้าลายนะครับก็อันนี้จะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเมื่อวานนายกรัฐมนตรีก็บอกแล้วนะครับว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนนั้นจะเป็นวาระแห่งชาติเพราะว่าสร้างความเสียหายให้กับประเทศค่อนข้างมากหลายแสนล้านบาทนะครับปัจจุบันนั้นมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรปีละ 12,000 คนครับหรือว่าเฉลี่ยวันละ 33 คนนะครับเราจะไปสอบถามจากผู้บังคับการตำรวจจราจรครับพลตำรวจตรีวีรพัฒน์ตันศรีสกุลตอนนี้อยู่กับผมแล้วด้วยนะครับวันนี้มาตรวจ พฤติกรรมของคนกรุงเทพสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับตั้งแต่วันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีการสำรวจดูไหมครับว่า พฤติกรรมของคนนั้นเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ
ครับก็จากการตรวจสอบว่าประชาชนที่ มีการเดินข้ามทางม้าลายแล้วก็ผู้ที่ไม่จอดรถนะฮะให้กับผู้ที่ข้ามถนนนะครับก็ได้มีการจับปรับจำนวนทั้งหมด343
ครับ
รายนะครับในส่วนผู้ที่ไม่จอดรถนะครับส่วนที่ไม่ข้ามถนนเนี่ยเราได้จับปรับไปประมาณ50
ครับ
ราย
เห็นว่าค่าปรับก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับเพราะว่า
นะ ครับ
ถ้าขับรถไม่จอดให้คนข้ามทางม้าลายนั้นคือปรับไม่เกิน 1,000 บาทส่วนใหญ่นี่จะปรับสักเท่าไหร่ฮะ
1,000บาท ก็ปรับประมาณ500 บาทครับ
ครับส่วนคนไม่ข้ามทางม้าลายล่ะครับ
ครับ ก็ปรับประมาณ100 บาทครับ
100 บาทเห็นบางรายเมื่อสักครู่ข้างล่างมี50
ครับ
บาทก็มี
ก็แล้วแต่ครับครับครับแล้วแต่สถานการณ์ครับ
ครับ ตั้งแต่มีการรณรงค์มานะครับเราได้มีการสำรวจไหมครับเพราะว่าส่วนของทางข้ามเองไม่ว่าจะเป็นสะพานลอยหรือว่าทางม้าลายเนี่ยจะเป็นนัดเจ้าของกทมที่จะคอยดูแลแล้วก็เป็นการสร้าง
ครับ ครับ
นี่เราดูไหมครับว่าจุดไหนเป็นจุดที่ควรจะมีสะพานลอยหรือว่าสะพานลอยไปอยู่ในที่ที่มันไม่ควรอยู่หรือว่าทางม้าลายไปอยู่ในที่ที่คนไม่ค่อยใช้มีการปรับเปลี่ยนไหมครับ
ครับก็เราก็มีการปรับเปลี่ยนเพราะเราเป็นผู้ที่ใช้นะครับทางกายภาพเนี่ยนะของกทมเป็นคนสร้างแต่เราเป็นผู้ใช้เราก็จะสำรวจ
ครับ
ทุกๆมีการสำรวจประเมินทุกครั้งทุกๆเดือนว่า ทางม้าลายหรือสะพานลอยทางข้ามเนี่ยมีการได้ใช้หรือเปล่านะครับในส่วนของสะพานลอยคนข้ามก็คงจะมีการปรับแก้ไขยาก
ครับ ครับ
แต่ในส่วนของทางม้าลายคงได้ปรับแก้ไขได้
ฮะ
นะครับตามความเหมาะสม
ครับ
นะครับของผู้ใช้ทางข้ามครับ
หลังจากนี้ในคนกรุงเทพเองเนี่ยนะครับจะมีการรณรงค์อะไรอีกไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมการใช้กฎจราจรให้มีการเข้มงวดมากขึ้นอย่างทางข้ามแบบนี้แยกใหญ่ๆจะมีการปรับเปลี่ยนไหมเห็นว่าอาจจะมีการ ข้ามแบบเป็นกากบาทเป็นเส้นทแยงมุมไปเลยแบบนี้
ครับก็เราคิดว่าในกรณีที่แยกใหญ่ๆอาจจะเป็นแยกสีลมนะครับแยกราชประสงค์เนี่ยกรณีที่ผู้ทางข้ามเนี่ยถ้าข้ามทางม้าลายตาม
ฮะ
เส้นตรงหรือนะครับเราเห็นว่าการข้ามทางโดยเส้นทแยงมุมนะครับเราก็ต้องดูในช่วงของกำหนดเวลาแล้วก็แยกนั้นมีปริมาณคนข้ามทางแยกนั้นมากหรือน้อยนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้ไปตามความเหมาะสมเพื่อการลดระยะเวลาในการข้าม
คืออนาคตอาจจะเห็นว่าเส้นทางม้าลายนี่จะเป็นแบบเป็นเฉียงเส้นทแยงมุมนะฮะทั้ง4ด้านสามารถ
นะครับ ครับผม เส้นทแยงมุมครับ ครับครับ
คือต้องปิดจราจรทั้ง4ด้านเลย
ก็ปิดจราจรครับครับ
อันนี้น่าจะมีการใช้ได้เมื่อไหร่ฮะหรือว่าศึกษาขอศึกษาก่อน
ก็คงต้องมีการศึกษาก่อนครับต้องมีการศึกษาหลาย
ฮะ
เกี่ยวกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ ครับ ครับผมสอบถามคืบหน้าไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนนะครับที่ทางกทมก็จะเริ่มปิดสะพานข้ามแยก
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยการจราจรคงจะติดขัดมากโดยเฉพาะที่แยกรัชโยธินใช่ไหมฮะตรงนั้นจะมีการขอความร่วมมือประชาชนยังไงไหมฮะ
ครับ ครับในส่วน13สะพานก็จะมีการเริ่มปิดสะพานแรกก็คือสะพานรัชโยธินข้ามแยกรัชโยธินนะครับในวันที่1กันยายนแต่เราจะปิดด้านเดียว
ครับ ครับ
นะครับปิดด้านเดียว15วันอีกด้านหนึ่งก็ทำเป็นรถสวนทางได้นะครับในส่วนทางใต้สะพานลอยก็จะมีการปรับให้จากการเลี้ยวขวาไม่ได้ก็อาจจะมีการเลี้ยวขวาเพื่อเปิดช่องทางมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะแนะนำซอยทางร่วมทางแยกนะครับที่ท่านอาจจะไม่ใช่ทางตรงถ้าอาจจะใช้ทางแยกหรือทางร่วมในทางเข้าซอยได้เราจะแนะนำกับประชาสัมพันธ์ให้ล่วงหน้าครับ
ฮะ ครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ
ครับ
ครับผู้บังคับการตำรวจจราจรครับคุณสรยุทธ์คุณกิติกาครับอยากจะให้ดูนะฮะว่า ตลอดที่เราพูดคุยกับท่านผู้การนะครับก็ยังไม่มีใครเลยนะครับที่จะข้ามถนนโดยที่ไม่ได้ใช้สะพานลอยอย่างภาพที่ด้านล่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เพราะว่าตำรวจก็ไม่อยู่แล้วนะครับตำรวจผมให้วิทยุบอกแล้วว่าให้ออกจากพื้นที่แล้วก็สะพานลอยที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ นี่นะครับ ถ้าใครจะใช้สะพานลอยนะครับวันนี้นะครับต้องดูนะครับว่าอย่าฝ่าฝืนกฎจราจรเพราะว่ากฎหมายนี้ใช้มา30กว่าปีแล้วนะครับและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รณรงค์มาครบ21วันแล้วเราต้องดูครับว่า1เดือนนั้นประเมินออกมาแล้วการใช้กฎหมายนี้จะสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมคนเมืองได้หรือไม่ครับคุณสรยุทธ์คุณกิติกาครับ
ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณกฤษครับ
ตอนเที่ยงข้ามไปกินก๋วยเตี๋ยวใช้ทางม้าลายด้วยนะครับหน้าออฟฟิศ
ขอบคุณครับคุณกฤษฮะ แหมฝากมาแวะมาแถวนี้อีกต่างหากนะฮะไปตอนเช้าอย่างนี้แหมคนเยอะ
ค่ะ
นะฮะไม่หรอกฮะมันต้องไปในจุดที่มันเวลานอกเวลาเร่งด่วนถึงจะเห็นใช่ไหมกุ๊ก
ค่ะ ค่ะตกลงจะต่อรถไปรังสิตนะคะ
เอ้า
ดีค่ะ
ก็อย่างที่ว่านะฮะอย่าลืมนะฮะว่าเมื่อเขารณรงค์ให้ไม่ข้ามถนนนอกทางข้าม
ค่ะ
คือนอกทางม้าลายหรือพื้นที่ที่มีสะพานลอยแล้วเนี่ย คนขับเวลาเห็นทางม้าลายแล้วคนจะข้ามก็ต้องหยุด
ใช่
ไม่หยุดก็โดนจับด้วย
ค่ะ
นะฮะเอาละครับขอพักตรงนี้นิดหน่อยนะฮะช่วงหน้ามีเศรษฐกิจแล้วก็รวมถึงเรื่องที่เตรียมเอาไว้นะฮะผมพยายามให้ประมวลข้อมูลให้ครบ เรื่องนี้พลาดไม่ได้จริงๆปฏิบัติการจัดการกับรถร่วมต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวกลับมาฮะ
ค่ะ